สวัสดีครับมาพบกับชอบเล่าเรื่อง by หรั่งพระนครตอนเชิญแขกนะครับ ทุกวันนี้เราดูหน้าหนังสือพิมพ์นะครับก็จะมีนะเห็นข่าวยิงกันตายเยอะแยะนะครับ เรื่องมรดก ฆ่ากันตายสามศพ คุณครู ยิงตัวเองตาย หรือสามีภรรยาทะเลาะกันปืนลั่น จนเสียชีวิต เราเห็นข่าวความรุนแรงแบบนี้นะครับไม่ใช่แค่ปัจจุบันผมเห็นมาตั้งแต่ผมอายุ สิบสี่ สิบห้า แล้วครับนะครับงั้นเรื่องความรุนแรงเรื่องการใช้อาวุธปืนหรือทะเลาะวิวาทในสังคมไทยบ้านเราเนี่ยมันยังมีลักษณะแบบนี้อยู่ วันนี้เนี่ยผมเชิญแขกรับเชิญคนหนึ่งนะครับชื่อโยหน้าลายนะครับสักลายเต็มหน้าเต็มตัวเลยนะครับแต่ไม่เคยติดคุกแต่ถูกจับเข้าออกสอนอจนเกิดคดีความเนี่ยมาแล้วหลายสิบครั้งนะครับ จนวันนี้ เขาตกผลึกกับชีวิตในการรับจ้างตีคน ทำร้ายคนตีหัวหมาด่าแม่เจ๊ก ไปฟังเรื่องราวของเขากันดีกว่าครับไป เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมนั่งอยู่กับนี่ฮะน้องโย
ดีครับ
โอ้โหขออนุญาตเรียกโยหน้าลายได้ไหมเนี่ย
ได้พี่
คือสักเต็มหน้าเลย
<laughs> สักเลยครับสักหน้า
แล้วก็ทั้งตัวเลยสักเต็มตัวเลย
ตัวก็สักสักครับ
แต่ไม่เคยติดคุก
ไม่เคยเลยพี่ไม่เคยติดคุกเลย
แต่โลดแล่นอยู่ในเส้นทางของถูกจับเข้าสอนอเนี่ย
โหบ่อยมาก
เออ
บ่อยมากจนเขาจำชื่อจริงได้แล้วไม่ต้องถามเลยถ้าบอกว่าโยปุ๊บเขามีชื่อจริงมาเลยไม่ต้องไปถามว่าเอ้ยมึงชื่ออะไรใช้บัตรไม่ต้องเลย
เออ อ่ะจุดกำเนิดของโยก่อนเนี่ยเดินเส้นทางเกเรโยเป็นคนที่ไหนเนี่ย
ผมเป็นคนพื้นเพดอนเมืองดอนเมืองครับ
คน คนดอนเมืองโดยกำเนิด
โดยกำเนิดเลยดอนเมืองโดยกำเนิดเลย
เกิดโตที่นี่เลย
โตที่นี่เลยครับ
เอ้าและอะไรอ่ะมันเป็นจุดเริ่มต้นทำให้โยเนี่ยกลายเป็นเด็กเกเรถึงขนาดนั้นแล้วก็ไปถึงงานรับจ้างตีคน
ก็เริ่มต้นจากว่าคือเราไม่มี บ้านอยู่ นะครับโดยการที่ว่า เราไปเจอพ่อ แล้วก็ก็พ่อทิ้ง
อ่า
พ่อทิ้ง
หมายถึงว่าพ่อทิ้งทิ้งตั้งแต่เด็กเลยไหมพ่อแม่เนี่ย
ก็ประมาณสิบห้าพี่คือตอนแรกอะผมอยู่กับย่ากับป้ากับญาติพี่น้อง
ถ้าเกิดโยพูดแบบนี้หมายความว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยตอนคลอดโยออกมาเนี่ยเอาโยไปฝากอยู่คุณย่าเขาไม่ได้เลี้ยงดู
อืม ใช่ ใช่ไม่ได้เลี้ยงดูผมเลย
อ้าวก็อยู่กับย่ามาตลอดมันก็ดีดีไหมอ่ะ
เออ ใช่ ดีไหมมันดีพี่แต่คือเราอยู่ในกรอบอะเราอยู่ในกรอบในขอบเขตอะซึ่งเราทำอะไรก็ไม่ได้ทำอะไรก็ผิด
อยู่ในอ่า อ่า อ่า
แต่คือสิ่งที่เขาเตือนเราอะเราไม่เรามาคิดย้อนหลังแล้วว่าเป็นสิ่งที่ดี อืมแต่เราไปคิดผิดเองแหละอืม
อืม ก็คือเขาเตือนเราเพราะอะไรเราเพราะว่าตอนนั้นเกเรหรือยังตอนเด็กอะ
ตอนนั้นยังตอนนั้นยังตอนนั้นตอนนั้นผมเป็นเด็กที่ไม่สู้คนเลยพี่ไม่สู้คนเลยคือแบบเรา
ไม่สู้คนเออเออเออ
คนตัวเล็กกว่าต่อยผมผมร้องให้เข้าบ้านอ่ะ
เออ
อ่ะพี่คิดดูเลย
จากเด็กที่ถูกรังแกแบบนี้แล้วก็วิ่งเข้าบ้าน
ใช่
เอ้าแล้วมันมีจุดจุดอะไรที่ทำให้กลายเป็นแบบเฮ้ยเด็กเริ่มสู้คน
ก็ ตอนนั้นอายุสิบห้าสิบหกเนี่ยมาเจอพ่อแท้ๆนะครับเขาก็ให้ผมอะไปอยู่ด้วย
เออ อ่า อ่า
เขาบอกโยมาอยู่กับพ่อหน่อยลูกอ่าพ่อเราก็ดีใจอะคือเพื่อนกูมีพ่อแล้วเว้ย
อืม เออเหมือนครับไม่ได้เคยเจอกันมานานแล้วกลับมาเจอคุณพ่อเอา
อ่า อ่ากูมีพ่อพวกมึงแล้วเว้ยเออคนอย่างกูคนอย่างกูมีพ่อเหมือนกันนะอ่าพอเสร็จวันหนึ่งพ่อว่าโยเดี๋ยวเราย้ายบ้านกันลูกไปอยู่ที่มันดีกว่านี้
เออ อ่า อืม
เราก็บอกให้เพื่อน เดี๋ยวเราไปอยู่กับพ่อแล้วว่ะเราไม่มีเวลามาหาพวกแกนะนานๆเรามาเจอกันทีนึง
อืม อ่า
อ่า
แต่เดี๋ยวก่อนนะตอนที่เจอพ่อเนี่ยก่อนหน้าเจอพ่อเนี่ยยังยังไม่ได้เกเรอะไรนะ
ไม่มีครับไม่มีคำว่าเกเร
อ่าโอเคโอเคสิบห้าสิบหกอ่ะปั๊บ
อ่า อ่าพอเสร็จปุ๊บวันนี้พ่อบอกว่าเช้านี้เราจะย้ายบ้านผมกลับมาที่ห้อง
เออ อืม
เชื่อป่ะพี่ผมไม่เจออะไรสักชิ้นเลยอ่ะในห้องอ่ะ
หมายความว่า
พ่อผมหนีไปแล้ว
เฮ้ย
นี่เรื่องจริง
แสดงพ่อมีครอบครัวใหม่
มีครอบครัวใหม่ฮะ
แต่ว่าเขาเขากำลังจะบอกว่าจะเอาเราไปอยู่ด้วย
ใช่
แต่ถึงเวลาปุ๊บเนี่ยเขาหนีเลยทิ้งเราเลย
อ่ะ ใช่พี่โดยไม่บอกไม่กล่าวผมเลย
โอ้โหแล้วเด็กสิบห้าสิบหกความรู้สึกเป็นแบบไหนอะตอนนั้น
คือตอนนั้นน่ะความรู้สึกเราก็ drop เลย drop เลยเรา drop เลยว่า
อ๋อ
เฮ้ยทำไมกูแม่งต้องเจออะไรอย่างนี้บ้างที่กูเจอพ่อแล้วกูหนีออกจากบ้านย่าบ้านน้ามาแล้ว
อ่า
ที่กูเคยกินอยู่แต่กูโดนเขาบังคับไม่ให้ทำนู่นทำนี่ให้อยู่ในกรอบแต่พอเรามาอยู่ตรงกับพ่อเราคิดว่าเราจะมีอิสระ
อืม อ่า อ่า
แต่โดนพ่อทิ้งอย่างนี้
อ่า
อ่าเหมือนกันพอเสร็จปุ๊บเราก็คือดูของคือคนไม่มีตังค์อะ
อ่าไม่มีตังค์อยู่ในห้องก็พยายามดูว่ามันเหลืออะไรบ้างวะ
แล้วห้องโล่งๆอะ เราก็มองไปมองมาก็เจอกล่องเป็นกล่องกล่องสี่เหลี่ยมกล่องหนึ่งเนี่ย
เออเออ กล่องไม้
กล่องไม้พอเปิดมาพี่มันเป็นปืนจุดสามแปดอยู่ข้างใน
เฮ้ย
แล้วก็ลูกปืนอีกหกเม็ด อ่าแล้วก็มีกระดาษพับอยู่
เออ
แล้วก็เปิดมาว่า พ่อ เหลือให้เท่านี้ นั่นแหละครับ
เฮ้ยถ้าถ้าอย่างเงี้ยแสดงว่าพ่อก็เดินเส้นทางเกเรมาก่อน
พ่อผมเกเรเกเรมาก
อ๋อ
เกเรมากเลยครับเกเรจะจัดเลย
เออคุณพ่อเป็นนักเลงมาก่อนเหมือนกันอ้าวแล้วเขาทิ้งแบบนี้เลย
ใช่ ใช่ฮะ ใช่
พอโยเห็นไม่ตกใจเลยสิบห้าสิบหกเจอปืนอย่างเงี้ย
คือ ถามว่าหนึ่งเราได้ปืนเนี่ยตอนนั้นเรามีความรู้เรื่องปืนเราก็หนึ่งกลัวติดคุก
อืม อ่า
สองเราก็กลัวไม่มีกิน
อ่า
เราก็หยิบปืนเหน็บเอวเลย
อ่า
ออกเลยแล้วโดยไม่หันหลังกลับมามองห้องนี้ด้วย
อ่า
อ่าเราคือเราไม่หันหลังกลับมามองและตลอดเวลาที่ เราออกเราเราออกจากห้องนั้นไปอ่ะเราคิดอย่างเดียวว่าหนึ่งกูต้องหาเงิน หาเงินหาเงินอย่างเดียว
คือตอนนั้นคิดอย่างเดียวว่าหาเงินหาเงินแต่แล้วรู้วิธีการหาเงินไหมล่ะ
ใช่ ไม่รู้พี่เด็กอยู่อ่ะ
เออแล้วสมัยนั้นเวลาเด็กวัยรุ่นของรุ่นโยอย่างเงี้ยตอนนี้โยอายุเท่าไหร่
ทำ อืม ตอนนี้สามสิบหก
สามสิบหกตอนนั้นเท่าไหร่สิบหกตีไปย้อนกลับไปยี่สิบปี
สิบหก ยี่สิบปี
ยี่สิบปีมันจะมีแหล่งมั่วสุมของเด็กส่วนใหญ่ทุกที่
มีทุกที่มี
อ่ะแล้วหลังจากนั้นออกมาปุ๊บไปอยู่ที่ไหนกัน
ออกมาผมอยู่ตรงหลังโรงแรมอเมรีแอร์พอร์ตตรงไดไอซ์ เป็นใช่เป็นบ้านเพื่อนผม
ไดไอ อ๋อ
คือเพื่อนผมคนนี้พ่อเขาอะเสรี
อืม
ในการที่ให้เพื่อนเข้าบ้าน
อืม
พ่อเขาเสรีทุกอย่าง
เออ
ยกเว้นเรื่องยาเรื่องเดียว
ก็คือพ่อเขาเปิดสมมติโยนจะเข้าไปมั่วสุมในบ้านก็เหมือนสมัยสมัยท่านผู้ชมหลายๆคนก็คงเป็นนะใช่ไหมเข้าไปได้
นะ ใช่ ใช่ครับผมครับผม
อ่าแล้วยังไงต่อ
เข้าไปแล้วก็ คือเราไปอยู่กับเขาเนี่ยซึ่งเราไม่มีเงินไม่มีที่อยู่มาแล้วแต่ทุกคนที่มาเนี่ยมีที่อยู่กัน
อ่า
คือความที่ผมว่ากูต้องทำให้เขายอมรับกูโดยเพื่อกูต้องแลกที่นอน
อ่า อ่า
ที่ซุกหัวนอน
อ่า
กับข้าวกิน
อ่าแล้ววิธีการน่ะ
ก็เพื่อนมีเรื่อง จากคนไม่สู้คนอ่ะ ก็ต้องกัดฟันสู้เขาอ่ะ
อ๋อหมายความว่าเอาใจเพื่อนแล้วสมมติเพื่อนไปทะเลาะใครมาเฮ้ยไม่ต้องเดี๋ยวพี่โยเอง่
กัดฟันสู้ เอาใจเพื่อนแล้ว อ่า ใช เพราะสมัยก่อนมันเป็นฟู้ดไลออนตรงหน้าเป็นสาม
อ่ะแล้วถามพอได้ปงได้ปืนมาด้วยความเป็นเด็กตอนนั้นน่ะใจมันเป็นยังไง ฮึกเหิมไหม
ใจตอนนั้นน่ะถามว่ายังมีความกลัวอยู่คำว่าเด็กพี่คำว่าเด็กมันต้องกลัว
อ๋อยัง
ไม่มีเด็กคนไหนหรอกที่สิบห้าสิบหกจะถือปืนยิงชาวบ้านมันไม่ใช่พี่เราก็ยังมีความกลัวอยู่
เออ เออ เออ
ปืนตอนนั้นปืนมีไหมมีแต่ยังไม่ได้เอาไปใช้
เพราะว่าเราก็ไม่ได้ไม่ได้กล้าใช้เออ
ใช่ยังไม่ได้กล้าใช้ก็ฝากกับพ่อเพื่อนไปก่อน
อ่ะแล้วก็เดินเส้นทางเกเรเลย
ใช่พอเสร็จหลังจากว่ามีเรื่องบ่อยมีเรื่องบ่อยจัด มีเรื่องบ่อยจนแบบว่าเอ้ยเขามีไม้กูมีมีด
อืม อืม
เขามีมีดกูต้องมีปืน
อ่าเริ่มแล้วเริ่มมันก็กลายเป็นเหมือนพัฒนาการเกเรไป
และโดยกระทั่งว่า ใช่โดยกระทั่งว่าปืนมีอยู่แล้วด้วย
เออ
อ่า แล้วก็เอาไว้มาทีนี้ก็ไม่มีความกลัวแล้ว
เริ่มมีความกลัวแล้วเดี๋ยวเบรกนิดนึงฮะ
ใช่ อืม
ยุคนั้นฟังเพลงอะไร
ยุคนั้นก็เอ่อถ้าเพลงก็จะมีเดี๋ยวก่อนนะเพลงก็จะเป็นเดี๋ยวก่อนไอ้โลกทั้งใบให้นายคนเดียว
อ๋ออยู่อยู่อยู่ยุคนั้นเพลงพวกนั้น
ที่ชอบฟังมากเลย แล้วก็เด็กเสเพ
อันนี้หนังแล้วหนังด้วยเพลงด้วย
เพลงด้วยผมชอบ
โอ้โหแล้วดูแบบนี้ไปมันก็ไม่เข้าทางเราเลยไง
มันมาถามว่ามันก็เข้าทางแล้วนะแต่คือผมเป็นคนที่ไม่ชอบดูหนังเรื่องแบบว่าเด็กตีกัน
แต่ผมคิดแบบนี้นะ มันนะถ้าถ้าคนมองว่าให้หนังมันมีมุมมุมไม่ดีมุมไม่ดีมุมหรือว่ามุมดีคือมันก็ได้ทั้งสองมุม
ใช่ ใช่
อยู่ที่ว่าใครจะเลือกมองมุมไหนอะไรอย่างนี้จริงป่ะ
ถูกต้องแต่ในหนังอ่ะ อย่างเด็กเสเพเนี่ย มุมที่ดีเนี่ย มันตรงกับของเราไงเข้าใจป่ะคือพ่อแม่เขาไม่มีเหมือน
เออ เหมือนเราเลย
ขอขอโทษนะเหมือนเหมือนกูเปียบเลยเข้าใจป่ะพี่เหมือนกูเปียบเลยเข้าใจป่ะพอเสร็จไปปีนดูให้เขามีพ่อมีแม่กัน
เออเออ เออ
พอถึงเวลาไปอยู่กับกลุ่มเพื่อน
เออ
คิดแต่ว่าเฮ้ยวันนี้กูจะหาเรื่องใครดีวันนี้กูจะเอายังไงดีมันเป็นอย่างนั้นไงพี่เข้าใจป่ะในหนังเนี่ยมันเหมือนกันคือมุมมุมหนังทุกเรื่องมีมุมดี
อ่า เออ
แต่มุมดีของเขาอะเราเสือกไม่กล้าดูเพราะว่ากูดูไปเนี่ยโอ้โหเฮียตัวกูนี่หว่าเข้าใจป่ะพี่
เออ เออมันคิดคิดดีไหม
อ่า พอเสร็จพอมุมไม่ดีอ่าทีนี้จำเด้อ่าเฮ้ยโอ้โหมึงมึงไปตรงนี้เว้ยมึงมีปืนเว้ย
อ่า ธรรมชาติอยู่แล้วนะที่คนบอกว่าสิ่งไม่ดีเนี่ยมันจะจดจำได้ง่ายที่สุดนะท่านผู้ชมใช่ไหม
อ่า ใช่ ใช่พอเสร็จเฮ้ยเฮียแม่งต้องอย่างนี้เว้ยพอเสร็จปุ๊บเอาแล้วเฮ้ยเพื่อนในหนังมันแบบนี้เลยว่ะ
เออ อืม
โยว่าไงเฮ้ยเพื่อนว่าไงเราว่างั้นอ่าเรื่อง
อ่า พอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยเข้าเส้นทางการเกเรเลย
ใช่เกเรร้อยเปอร์เซ็นต์
เคยปล้นไหม
ปล้นถามว่าปล้นผมไม่เคยปล้นครับพี่
อ่าติดยาไหม
โอ้ไม่ดูดครับ <laughs> ไม่ดูดขอโทษพี่ผมไม่เคยดูดม้าดูดไอซ์ครับ
<laughs> หมายถึงว่าเกเรแต่ไม่ติดยา
<laughs> ไม่ติดยา
แค่สัตว์กินเหล้าต้องกินอยู่แล้วล่ะอ่า
ตอนนั้นเหล้ากินไหมเหล้าก็ในวัยเด็กก็หัด
อ่าแต่ว่าคือยาเสพติดนี่ฉันไม่ยุ่งเลย
มีหัด ไม่ยุ่ง
ฉันเดินแบบเส้นทาง
ใช่ม้าผมไม่เคยดูดน้ำแข็งผมไม่เคยดูดเลย
stop แป๊บนึงนะท่านผู้ชมนี่โยหน้าลายแล้วอ่ะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูรูปดูรูปตอนยังไม่สักหน้าอ้าวดูดูเป็นไงเป็นไงหล่อไหม
อืม อืมนะครับ <laughs> ครับผม
โอ้โห อ่ะต่อเลยตอนเนี้ยเข้าเส้นทางการรับจ้างได้ไง
อ่า พอเสร็จ ตอนนั้นผมไปมีเรื่องแล้วผมโดนเขาลุมประมาณห้าหกคนลุมผม
โดนลุมนะอ่าโดนลุม
โดนลุมผมแต่คือว่าถามว่าใจเราสู้เพราะมันหมาจนตอกหลังชนกำแพงอ่ะ
อ่าโอเคมันก็ต้องสู้
แล้วก็สู้ได้แล้วก็คือเราก็ล็อกคอคือเราก็แทงเขาอะไรพี่เราแทง
อ๋อคือเราพกอาวุธแล้วเราพลาด
ใช่
เออมันก็ไม่พลาดหรอกมัน
คือมัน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 ไม่ได้พลาดพี่คือ
มันก็ตั้งใจแรง <laughs> ใช่ไหมถามพลาด
คือถามว่าห้าคนลุมผมอ่ะ คือ
<laughs> โทษทีไม่น่าถามเลยว่ะ
ห้าคนลุมผมอ่ะ
เออ
ผมโดนคนเดียวอ่ะมึงก็ต้องโดนคนเดียวเหมือนกันผมก็จ้วงแม่งมัวสู้หมดไม่รู้ว่าโดนอะไรมั่ง
เออ อ่า อ๋อ get get ละเข้าใจละอ่าแนวนี้
อ่าพอเสร็จ มีจ่าคนหนึ่งผมเรียกเขาจ่านะแต่ไม่ขอออกชื่อเขาดีกว่า
อืม อ่าโอเค
อ่าจ่ามาปุ๊บเขาช่วยแต่สภาพผมตอนนั้นสภาพเละ
อ่า อ่าอ่า
เละ ถามว่ามึงบ้านช่องอยู่ไหนอ่ะผมคนดอนเมืองครับ
อืม
มึงอยากมีเงินมีทองใช้ป่ะอยากครับมึงไปอยู่กู
อืม
อืม
พูดอย่างนี้เลย
ตอนนั้นผมยังไม่รู้ว่าเขาเป็นใครยังไม่รู้ว่าคนคนนี้เป็นใครอ่า
อ่า อ่า
แล้วก็รักษาตัวอยู่เพราะว่าวันนั้นโดนหนัก
อืม
เขาบอกว่าจ่าทำไมจ่าช่วยผมอะครับ
อืม
อ้าวกูเห็นมึงสู้เขานี่แล้วมึงเล่นเขาคนเดียวผมโดนคนเดียวมันก็โดนคนเดียวเหมือนกันแลกกันไปใช่ไหมพอเสร็จ
อ่า
เขาบอกว่าพอหลังจากนั้นประมาณเดือนหนึ่ง โยขึ้นรถ
ครับ
จ่าไปไหนครับไม่ต้องถามหรอกไปกู
อืม
อ่าไปถึงเสร็จ ขับรถไปจอดตอนนั้นก็ออกต่างจังหวัดพอในดอนเมืองเราไม่ทำ
อ่า
พอถึงเสร็จปุ๊บมึงเห็น
นั่นคือเดี๋ยวก่อนนั่นคืองานแรกเลย
งานแรกในชีวิตเลย
ที่รับจ้างตี
และไม่รู้ด้วยว่าเป็นงาน
ไม่รู้ด้วยว่าคืองานรับจ้างตี
ใช่ไม่รู้ด้วยพอเสร็จเขาบอกว่ามึงเห็นคนที่นั่งคนตรงนั้นมาเห็นครับ
อ่ะต่อ อืม
มึงเอาให้ร่วงเนี่ย
อืม
เราก็หยิบไม้ไปเลย
คนเดียวเลย
คนเดียว
เออ
ไปถึงตีปุ้งปังปุ้งปังตีเสร็จกลับแต่ถามว่าตอนนี้เราตีเขาอะใจเราไม่รู้สึกกลัวแล้ว
อ่าอ่า อืม
ตีเสร็จเราหันหลังเดินเฉยเลยใครมองไงกูไม่สนใจกูเดินเฉยขึ้นรถ
อ่า อ่าเป้าหมายมันคือแค่นั้นแล้วคือรถ
อ่า ใช่พอเสร็จปุ๊บ กลับมาให้ผมห้าร้อยบาท
ห้าร้อยบาท
ครั้งแรกผมได้ห้าร้อยบาท ห้าร้อยบาทบอกขอบคุณครับจ่าผมเราก็ยิ้มอ่ะคือเราเด็กอ่ะเราได้ห้าร้อยอ่ะอ่ะเราก็ยิ้มอ่ะ
อืม อ่าเออ
ตอนนั้นเราก็คิดว่าจ่าถามจริงที่ผมทำคืออะไร
อืม
ก็จะไปยากอะไรภาษาชาวบ้านเรียกรับจ้างตีคนบอกเอ้าเราลองเอ้าเลย
อืม อืม
ผมเลยใจกูมาถึงตรงนี้หรอเนี่ย
เออ
กูเห็นแต่ในหนัง
เออ
ทำไมกูมาเจอตัวจริงแล้วมาเจอเข้าสู่วงการแล้วอ่าตอนนั้นเราก็ยังแบบว่ายังไม่ค่อยมีชื่อในการตีคนเรายังไม่มีชื่อพอเสร็จเราก็ไต่เต้าไปห้าร้อยพันพันห้าสองพัน
เออเข้าสู่วงการเฉยเลย อืม ก็คืออยู่กับอยู่กับเขาไปเรื่อยๆเลยตีไปเรื่อย
ครับ เจ็ดวันตีหกวันครับ
เจ็ดวันตีหกวัน
ใช่ครับวันที่เจ็ดใช้ตังค์
อืม
พักใช้ตังค์ไป
พักใช้เงินเออ
แล้วก็ไปกันต่อ
แล้วอยู่กับเขาได้กี่ปีแบบเนี้ย
อยู่มาหลายปีมากจนเรียกพ่อบุญธรรมเลย
อืมจนได้ค่าตรงค่าตัวสูงเยอะแยะ
ค่าตัวสูงสุดถึงห้าหมื่น
โอ้โห
ห้าหมื่นคือจ้างเขาคือแบบว่า เฮ้ยเขาจะโทรมาเฮ้ยจ่าไอโยอยู่ไหม
อืม
ไอโยพร้อมไหมเขาจะถามอย่างนี้เลย
อืม
เขาเขาคือเขาก็ไม่ถามหรอกว่าเราพร้อมไหมแต่ตัวเขาบอกว่าพร้อมพร้อมพร้อม
อืม พร้อม
ไปถึงโยครับ เป้าหมายนี้มีคนมารับเราไปดูเป้า
อืม
ใช้เวลากี่วันไม่เกินสามวันครับ
อืม
สามวันจบงานสามวันจบงาน
อืม
อือ
นี่คือเส้นทางในการรับจ้างตีคน
ใช่พี่
ได้ข่าวว่าเคยไปตีเขาเรียกว่าอะไรคนทรงเจ้าด้วย
โอ้โหอันนั้นถามว่าอันนั้นตอนอันนั้นอันนั้นต้องแยกก่อนอันนั้นไม่ได้อยู่ในรายการรับตี
อ่า ไม่เกี่ยวอ่าไม่เกี่ยว
อ่าอันนั้นคือห้าว
ฮะอ๋อ
ห้าวห้าวเลย
เอาเอาเอาไหนเล่าเล่าฟังหน่อย
ก็นั่งกันนั่งเป็นกลุ่มแล้วก็จากดูจากหนังนี่แหละไอ้มุมที่ไม่ดีนี่แหละ
เออ เออ เออเออ
ไอ้เพื่อน ตรงนั้นเขาว่าเจ๋งว่ะ
เออ
บอกโยว่าไงบอกกูยังไงก็ได้
เออ
สำหรับเพื่อนกูยังไงก็ได้
คือตรงว่าเขาตรงนั้นที่ว่าเจ๋งหมายความว่า คนเจ้าเข้าทรงเนี่ยเจ๋ง
เจ๋งตอนแรกตอนแรกผมยังไม่รู้ตอนแรกผมยังไม่รู้ว่าเจ้าเขาทรง
คิดว่ามีอิทธิฤทธิ์ เอาเหรอ
พอเสร็จเพื่อนบอกเฮ้ยโยเป็นร่างทรง เราก็ไปดูก่อนบอกเฮ้ย
อ่า
แม่งของจริงมาว่าเฮ้ยอยากลองว่ะ
อ่าอ่าอ่า
แล้วพวกมึงว่าไงอ่ะ โยอ่ะโยอ่ะยังไงก็ได้อ่าทีนี้ก็เหน็บปืนเลยอ่าเหน็บปืนไปเลยไปถึงเสร็จขึ้นไปขึ้นไปตำหนักเขาตำหนักไม้
อืม อ่า อ่าอ่า ครับ
เข้าไปถึงเสร็จปุ๊บคำแรกเลยก็ถามผม รู้นะว่ามาทำอะไรอ่ะบอกอ้าวงั้นรู้ก็ดีแล้วไม่ต้องพูดเยอะอ่าพูดเยอะไปถึงเตะปั๊ม
อืม อืม
ไม่ล่วง
มาทำร้ายคนที่เป็นคนทรง
เออเขานั่งอย่างนั่งท่าทรง
อ่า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 
เตะเตะยังไงก็ไม่ล่วงแปลกๆเลยเอาปืนตบก็แล้วอะไรก็แล้วไม่ล่วงอ่าพอเสร็จบอก
อืม อืม
เอ้ยกลับพอขากลับปุ๊บเพื่อนแม่งหิ้วตู้บริจาคมาไง
อืม เอาปล้นเลยอย่างนี้
เพื่อนผมหันไปเฮ้ยมึงทำอะไรอ่ะ เฮ้ยมาติดมาติดไอ้เฮียมันไม่กูไม่ได้ทำอย่างนั้นนะเว้ยพอเสร็จไอ้โยเอามาแล้วอ่ะเอามาแล้วก็เอาเดี๋ยวไอ้สัตว์
อ่า คือหมายความว่าโยเราบอกว่าไปกันหลายคนเป็นสิบคน
อ่าใช่
ปุ๊บตั้งใจแค่แบบไปลองของตีรันต่อยต่อยแล้วก็ก่ลับแต่บางทีเพื่อนเนี่ยอุ้มตู้บริจาคด้วยเห็นเงินเห็นเงินแล้วไม่ไหวแล้วมันต้อง
ใช ใช่ มันยกตู้มาเลยมันยกตู้มาเลย
ยกตู้ไปเลย
ผมหันไปบอกไอ้เพื่อนเราไม่เราไม่เราไม่ไม่เคยทำอย่างนั้นคือตัวผมไม่เคยทำอย่างนั้น
เออ เออ
บอกแล้วมันก็ยกมาแล้วอะ
อ่ะ
คือในใจผมว่า มันยกมาแล้วมันก็เหมือนพยายามอะ
เออก็ไปละ
สู้มาไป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 แม่งเลยไปสนใจเลยไปไปลงทรงลงสิบแม่นั่งตัวสั่นหมดเลยเพราะเราไปเรามีปืนปืนปืนของพ่อเลยแหละอ่าพอเสร็จกลับบ้านมา
อ่า มันก็ไปขัดหน้าเออ อืม อ่า อ่า
เทตู้หูเงินร่วมแสน
เงินร่วมแสนบาท
ร่วมแสน ตอนนั้นอายุประมาณน่าจะมาสิบแปดถ้าจะไม่ผิดนะ
สิบแปด
เงินร่วมแสนในกองอยู่ข้างหน้าเทตู้ลงมากันแบบโอ้โหตาวาวเลยทีนี้ไอโยแบบแล้วก็ไอ้เหี้ยว่า
อืม อ่า โอ้ยอายุสิบแปดนี่อายุสามสิบหกก็คือสมัยวัยรุ่นกำลังฮอตฮอตเลยตอนนั้นกำลังห้าวกำลังแบบ
กำลังห้าวเลยกำลังห้าวเลยห้าวจัดเลยพี่
โอ้แล้วเงินแสนเงินอะไรถูกจับไหมเออไม่ถูกเออ
เขา ไม่ถูกพอเสร็จปุ๊บ ก็นั่งกันอยู่หลังจากนั้นมาก็นั่งกันอยู่มันมีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งคืออันนี้ต้องบอกว่าขอโทษทุกท่านนะครับว่าต้องแล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคน
อ่า อ่า
นะครับคือ
อันนี้เป็นเรื่องของความเชื่อแต่ผมอยากอยากรู้ผมอยากจะรู้
ใช่เรานั่งกันอยู่ นั่งกันอยู่มีเสียงเรียก เฮ้ยโยเฮ้ยบอยที่ใครเรียกกูวะ บอกมึงเรียกกูวะเนี่ยไม่ได้เรียกใครเรียกกูวะ
หมายถึงว่าได้ยินเสียงเรียก
ได้ยินเสียงเรียกไม่มีคนเรียกประมาณสามครั้ง
แต่ไม่มีคนเรียก ผู้หญิงผู้ชายเสียงอ่ะ
เสียงเสียงผู้หญิง
เฮ้ย
เสียงผู้หญิงเฮ้ยโยเฮ้ยบอยเป็นเสียงแบบผู้หญิงแหลมๆมาเลยอ่ะอ่าพอเสร็จปุ๊บเราบอกว่า
อืม อ่า
เฮ้ยเพื่อนอย่าออกจากบ้านเดียววะไม่ไม่ดีวันนี้เรารู้สึกแปลกๆว่ะ
อืม ตังหงิดตังหงิดละ
อย่างนี้แล้วคือใจเราก็อยากจะคือเด็กก็จะไปหาเรื่องเที่ยวเล่นกันต่อนะ
อ่า
บอกให้เพื่อน แม่งตั้งหุตังหงิดไปเฮ้ยเราอย่าไปดีกว่าอ่าแล้วบอกส่วนมันมันแบ่งเงินให้ผม
อ่า
บอกส่วนเนี้ย กูให้มึงเลยกูไม่เอา
ไม่เอา
คือเราคิดว่าแม่งนะแม่งว่าใครวะไอ้เหี้ยแต่วิวเสร็จปุ๊บเพื่อนก็เก็บเก็บแยกย้ายกันบอกไอ้เนี่ยไอ้บอยบอกเฮ้ยไม่มีหรอกเพื่อนหูฝาดเปล่า
คือใจมันเริ่มหวิวหวิว อืม
บอกก็แล้วแต่พวกมึงคิดว่า
อ่าคือเตือนแล้ว
แต่แล้วออกไปไม่ถึงสิบนาทีรถชนเพื่อนผม
มาถึงรถชนไอ้คุณบอยเนี่ย
ใช่
เป็นไงบ้าง
สภาพเละเลย
เละเลย
เละเลยหน้าเนอเปิบหมดเลย
โหนี่ปางตายเลย
ปังตายเลย เราก็ไปเยี่ยมเขาเราก็ดูแบบ กูบอกมึงแล้วใช่
คือเตือนปุ๊บนี่คือออกมาในกี่นาทีโดนชนเลยเนี่ย
ไม่ถึงสิบพี่
ไม่ถึงสิบนาทีโดนชนเลยคือเป็นแบบนี้นะท่านผู้ชมผมจะบอกว่าเรื่องผีเนี่ยบางหลายคนก็ถามผมว่าอยู่ในเรือนจำหลังเคยเจอผีไหมผมไม่เคยเจอ
อืม ใช่ ใช่
แต่ในพระคัมภีร์ไบเบิลเนี่ยเขียนว่ามันมีพวกเทพ
ใช่
มีพวกสัตดินามีพวกพูดผีมารซาตานมันมีหมดมันมีหมด
อืม ใช่ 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 นะฮะ
แต่เนี่ยคือโยเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่าเส้นทางโยโยไปลองของไปอะไรก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้และความรู้สึกตอนนั้นเป็นไงอ่ะ
ใช่ ใช่พอเสร็จปุ๊บ ถามว่ากลัวกลัวกลัวเลยและระหว่างกลับบ้านมาเนี่ย
กลัวเลย
เราระแวงตลอดเลยระแวงว่าจะเป็นเหมือนเพื่อน
อืม
เพราะเสียงโยโยถึงโยเดียวแล้วไม่มีบอยนะ
อ่า
โยโยโอ้โหอะไรวะไอ้เอ้ยแต่ตอนนั้นผมจะมีผ้าถุงแม่
เออ
คือผมคิดว่า ตัดผ้าถุงแม่ติดตัวมันจะดีที่สุดนะ
อ่า มันเป็นความเชื่อนะ
ใช่พอกลับมาบ้านปุ๊บ เราบอกเฮ้ยป้าพวกเราเดี๋ยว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 กูพาไปอะไรหน่อยแต่ไม่บอกนะว่าว่าไปที่เดิม
อืม
พอเสร็จ มึงเอาเงินใส่ตรงใส่ตู้ให้หมดเลย
อืม
ไปไหนโยมมึงขึ้นไปไปถึงเสร็จปุ๊บเฮ้ยมาทำไรไอ้เหี้ยเดี๋ยวติดคุกมึงเชื่อกูเด้
ก็คือหมายถึงว่ายกพลกลับไปที่เดิม
กลับไปที่เดิมกลับไป
ไปทำอะไรอ่ะ
ไปเจอร่างเขาก่อนไปเจอร่างร่างทรงไม่ใช่ทรงนะเจอร่างเขาก่อน
อืม ครับ อ่า
คือมนุษย์เนี่ย
อ่าก็คือคนนี่แหละ
อ่าเชื่อป่ะเขายังไม่รู้เลยผมมาทำอะไร
คือคนที่เราเคยทำร้ายเขานั่นแหละแต่เขาจำไม่ได้
เออ จำไม่ได้แต่ไอ้ลูกศิษย์อ่ะ
อ่า
โหหยิบมงหยิบไม้แล้วเราก็ควักปืนบอกว่าผมมาดีผมไม่ได้มาทำอะไร
กลัว อ่าอ่าอ่า อืมอืมอืม
ไอ้คนโดนอ่ะเขามีอะไรกันเขามาทำอะไร ลูกศิษย์บอกจานก็แม่งเตะอาจารย์นะแม่งปืนตรงปืนตบ
อ่า อืม
ตอนไหนอ่ะไอ้เหี้ยอะไรผมไม่รู้เรื่อง
เขาไม่รู้เรื่อง
บอกอาจารย์ครับผมจะมาขอขมาครับ
อืม
อาจารย์ช่วยเข้าทรงผมหน่อยได้ไหม
อืม
พอเสร็จเข้าทรงไปคำแรกที่พูดเลย เพื่อนมึงแค่สั่งสอนนะ เป็นไงล่ะโอ้โหบอกผมอะอายุแค่เนี้ย
อืม
ช่วยให้ให้ให้อภัยผมได้ไหมคือผมอาจจะหลงผิดแต่ทุกอย่างที่ผมไปเอามาคืนไม่มีขาดสักบาทสักสตางค์เลย
อืม อืมอืม
เขาบอกว่าถ้าวันนี้ถ้ามึงไม่มาเนี่ยคนต่อไปก็เป็นมึงแหละโอ้โหพี่ใจตกตะตุ่มอ่ะ
อืม
พอเสร็จเราก็ทำพิธีขอเข้ามากันอะไรกัน พอเสร็จพอปุ๊บหลังจากจบเรื่องตรงนั้นไปแล้วทีนี้เราก็คุยกับคนที่เราทำเนี่ย
อ่า อ่าคุยกับร่างทรง
ร่างทรงบอกอาจารย์ผมก็ขออาจารย์อย่าแจ้งความผมเลยนะครับผมหลงผิดไปอะไรไปเราก็พูดกับเขาดีๆอ่ะแต่เราพูดตาเราแดงก่ำแล้วเรารู้ว่าเจอของจริงอ่ะ
อืม อ่า
ตัวสั่นเพื่อนผมข้างหลังอ่ะเงียบกริบจากจากยืดอ่ะ
อ่าเออ
ห่อกันอย่างนี้หมดเลยอ่ะผมมันโหยเพื่อนกูพอเสร็จ
เออ
พอเสร็จปุ๊บ พอเสร็จ
<laughs> ก็คือ พอก็ขอเข้ามาอะไรเสร็จเหตุการณ์นี้ก็ผ่านไป
ก็ อาจารย์คนนั้นอ่ะไม่ได้ติดใจเอาความ
อ่า
ถ้าติดใจเอาความก็ปล้น
อ่า
ปล้นทั้งนั้นเลยพี่อ่าอันนั้นก็คือแบบประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตและผมไม่แตะเลย
ใช่ คือถ้าเขาเอาเรื่องเนี่ย ต้องเข้าไปอยู่ในเรือนจำแน่
แน่นอนพี่แล้วเราไปถึงตรงนั้นแล้วเราไปมอบเขาแล้วอะเหมือนว่าเราไปมอบอะ
อ่า มอบคือยอม
ก็ ไม่นานหรอก
อืม
แต่เขายังดี
คิดไหมแต่ตอนนั้นเข้าไปในเรือนจำจะเป็นยังไงชีวิตจะหนักกว่าเดิมไหมจะออกไปเกเรกว่าเดิมไหม
ถามว่าเข้าไปในเรือนจำจะเป็นยังไง
ได้เคยได้ยินไหมแบบเพื่อนๆเล่าให้เรือนจำมันน่ากลัวสถานมันมีคุกเด็กมันมีอะไรอีกนะ
ใช่เพราะตอนนั้นเราอายุเกินคุกเด็กแล้วอะ
อ่าใช่สิบแปดอ่า
อ่าใช่พอเสร็จ เข้าไปเนี่ยถามว่าจากเราเฟียวๆข้างนอกเนี่ยเราไม่กลัวใครเข้าไปแม่งก็เหมือนหมาตัวหนึ่งพี่เพราะประสบการณ์ข้างในผมไม่เคยมี
อืม อืม
อ่าและผมไม่รู้ว่า คนที่อยู่ข้างในอ่ะมันเป็นญาติพี่น้องหรือเป็นเพื่อนคนที่ผมกระทืบข้างนอก นึกออกป่ะ
เออแสดงว่าโยทำมาเยอะ
โอ้โห
เออ
เยอะจัด เยอะจัดพี่เยอะจัด
มุมคิดดีมากเลยนะ
เยอะจัดพี่คือเข้าไปสมมุติเนี่ยผมไปเจอพี่เงี้ย เฮ้ยโยนี่มากระทืบเพื่อนกูเอาแล้วทีเนี้ยถามว่าแล้วผมจะถามว่าสู้ไหมอาจจะสู้แต่
แต่ข้างในมันลุม
แต่สู้ไม่ได้
อืม
มันไม่เหมือนในหนังอ่ะโอ้โหมาปุ้งปังปุ้งปังมันไม่ใช่พี่เข้าใจป่ะเออเราต้องรับสภาพ
ใช่ แล้วถือว่าโชคดีไหมว่าตัวเองไม่ไม่ถูกจับเข้าคุก
ถามว่าโชคดีไหมโชคดีมาก คือชีวิตเนี้ยเป็นโชคดีที่สุดเลยของการที่ผมไม่ได้เข้าคุก
อืม
แต่ถามว่าเฉียวไม่เฉียว
เฉียวอยู่แล้วล่ะคุณขึ้นสอนอเป็นสิบครั้งเนี่ยจนสู้คดีเดี๋ยวค่อยไปต่อเรื่องนั้น
ใช่ ครับ
และเหตุการณ์เนี่ยมันทำให้โยรู้สึกแบบสำนึกไหมหรือไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ไม่มีคือคือไม่สำนึกเลย
ไม่สำนึกเลย
ไม่สำนึกเลยแต่ว่าเรื่องร่างทรงสำนึกมาก
อ่ะคือไม่ไม่ไปเตะร่างทรงแล้วแต่ว่าไม่ได้ทำให้วิถีชีวิตของความเกเรของโยเนี่ยลดลง
อ่า ใช่
เอาละครับท่านผู้ชม
อืม
งั้นเดี๋ยวผมขอจบแค่ตรงนี้เดี๋ยวไปต่อ อีพี
ครับ
สองที่ว่าโดนอุ้ม
ครับ ครับพี่
อ่ะเดี๋ยวรอติดตามครับท่านผู้ชม
ครับสวัสดีครับ